การถอนกำลังล่าสุดของสหรัฐอเมริกานั่นก็คืออัฟกานิสถาน ภาพยนตร์เรื่องแรกที่ผมจะนำเสนอเป็นการผลิตนะฮะของผู้ผลิต Black Hawk Down นะครับก็คือ Jerry Bruckheimer เรื่องนี้ได้ Chris Hemsworth นะฮะทอของเรามาสวมบทเป็นหัวหน้าหน่วย Green Beret นะฮะในชุดนี้ที่ไปอัฟกานิสถานนะครับชื่อเรื่องว่า twelve Strong สิบสอง ตายไม่เป็น พูดถึงทีมงานทหาร สิบสอง นายที่บุกเข้าไปเพื่อจะไปจัดการนะครับเป้าหมายซึ่งได้ถูกวางไว้ อันนี้ต้องบอกว่า Jerry Bruckheimer เขาสร้างหนังเนี่ยเขาเน้นความอลังการของ production นะครับแบบครบหมดแอคชั่นครบนะฮะดราม่ามีมีเงื่อนไขอุปสรรคทั้งหลายเด็ดมากเลยนะครับก็ตรงผู้นำ Green Beret ที่บุกเข้าไปเนี่ยคือเป็นทหารแหละแต่ว่ายังไม่เคยไปลงสนามรบจริงๆแต่ว่าครั้งนี้เข้าไปลงสนามรบจริงๆหลังจากที่ฝึกร่วมกับหน่วยงานของเขาหมดแล้วเขารับบทเป็นไมเคิลชานอลได้ทั้งบุญทั้งบู๊เข้าไปในแผ่นดินอัฟกานิสถานเป็นพื้นที่ที่มีคนอยากจะยึดครองมากมายที่นี่มันมีแร่หายากนะฮะเป็นแร่ rare jewelry อยู่ที่นี่นะครับพื้นแผ่นดินก็บอกว่าปลูกฝิ่นได้ดีมากๆก็เป็นสารตั้งต้นของการทำมอร์ฟีนต้องบอกว่าพื้นที่รวมตัวกันเนี่ยด้วยของชนหลายๆเผ่าหลังจากที่เขาขับไล่ รัสเซียในนามกลุ่มของมุจาฮิดีนแล้วก็มาก่อเกิดนะฮะกลุ่มตอลิบันเป็นที่ซ่องสุมกำลังของอัลกออิดะหรืออัลกออิดะที่เรารู้จักกันเป็นพื้นที่ที่ซ่อนตัวของอุสมาบินลาเดนด้วยหลังจากที่อุสมาบินลาเดนนั้นได้ถูกจัดการแล้วนะครับมีเป้าหมายที่เขาเรียกว่าเป็นเป้าหมายที่กำลังมาต่อยอดของอุสมาบินลาเดนเขาก็ส่งทหารกลุ่มนี้ไปและกลุ่มนี้ก็ต้องไปร่วมกับหัวหน้าชนเผ่าซึ่งใช้ม้าในการรบถ้ามองมุมของหนังมันไม่ใช่แค่เอามันอย่างเดียวถ้าคุณจะไปมองดูทหารกลุ่มนี้ถูกส่งไปในพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่ของตัวเองต้องไปใช้ความช่วยเหลือจากคนในพื้นที่ ไม่รู้ว่าจะผูกสัมพันธไมตรีกับตาลิบันหรือเปล่าแต่เขาพยายามจะสร้างความผิดความไม่ดีให้ผลักให้ทางฝั่งตาลิบันออกภาพออกมาว่าอเมริกานะอย่างว่าอาสาไปรบนู่นนี่นั่นนะเยอะแยะมากมายแต่สุดท้ายก็คือจะสะท้อนสะท้อนให้เห็นคือสหรัฐอเมริกาไม่ได้ช่วยให้อัฟกานิสถานเนี่ยดีขึ้นเลยยังไม่ได้มีสิ่งไหนที่ตอบว่าเมื่อเขาเข้าไปแล้วอัฟกานิสถานหรือว่าบรรดาชนเผ่าต่างๆแล้วจะมีชีวิตดีขึ้นหนังเรื่องนี้ไม่ได้ตอบแต่ก็ทำให้เห็นทำภาพให้เห็นนะครับว่ามันเกิดอะไรกับพื้นที่ของเขาคนชอบการบูแอคชั่นล้างผลาญสไตล์เจอรี่ บรัคไฮเมอร์ไปดูได้เรื่องนี้ twelve Strong นะครับในอัฟกานิสถานแต่ถ้าจะดูเรื่องราวลึกๆนอกจากเรื่องตำนานเขามีเรื่องตำนานนะ Story of the Horse Soldier คือขี่ม้าเป็นนักรบขี่ม้าเขาบอกว่าคริสเฮมเวิร์ธเนี่ยนะที่ชันนอลไปเจอเนี่ยเป็นชนเผ่าที่ใช้ชีวิตบนหลังม้าได้เก่งมากเป็นกลุ่มที่ต่อต้านตาลิบันด้วยอ่ะแต่ว่าก็ไม่เอาสหรัฐอเมริกาก็ลองไปดูกันนะภาพโดยรวมๆนั้นจะสะท้อนความเป็นชนอัฟกานิสถานที่ตั้งคำถามกับการเข้ามาของชนต่างชาติเยอะเหมือนกันว่าเข้ามาแล้วเนี่ย ต่างอะไรจากสิ่งที่เคยผ่านมาต่างอะไรจากรัสเซียต่างอะไรจากอังกฤษต่างอะไรจากหลายๆประเทศที่เข้ามาเพื่อจะยึดครองอัฟกานิสถานคุณต้องไปดูนะฮะ